ดีเจหม่อนรีมิกซ์
ฮัลโหลดาวบ่ลูกหลาน
ร้านนี้มีอะไรกิน
ค่ะ
ปิดเทอมแล้วกลับบ้านพ่อแม่เฮ็ดหน้าได้เด้อ
บ้างเนี่ย
โอเคค่ะ คุณแม่คะ
อ๋อ
แค่นี้นะคะ
สั่งเกี๊ยวเล็กที่หนึ่งค่ะ แล้วก็เกี๊ยวใหญ่ที่หนึ่งค่ะ เอาเกี๊ยวใหญ่ๆนะคะ
หนูดาวเป็นลูกสาวกกจบชั้นม หก โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ คุณแม่ขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย มาเรียนอยู่ในกรุงเทพ University ที่ทันสมัย ดาวสวยดาวรสดาวเด่นคนสวยอะไรก็เป็นก็เลยชอบดีเซ
อยากสวย เหมือนดิฉัน
เป็นดาวมหาลัย
ต้องกินเกี๊ยวค่ะ
เพื่อนๆที่คณะปลื้มดาวสุดๆเลยอะ ซัมเมอร์แม่รีบกูกลับมาที่ทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านหนองใหญ่ ไปอยู่บ้านอากระดงดาวบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่
ได้ยังคะ
บ้านนอกขาดการพัฒนามีแต่ทุ่งนาและหมูหมากาไก่ชาวบ้านที่ด้อยการศึกษากินแต่ปลาร้าที่ไม่พาเชื่อเรนกิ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 นแย่ในกระนวนในกระตรงดักแด้กินแล้วดาดจริงๆที่อยู่ในกองขี้ควายอีกินเข้าไปได้ไงอ่ะเหี้ย
รอนานจ้ะ โอ้ ยมันเล็กมันเล็กเกี๊ยวใหญ่เกี๊ยวเล็กมาทั้งคู่เลย
หนุ่มๆมีแต่สุมัวโซเมาแล้วขาวและโตซึ่งมอเตอร์ไซค์ไม่เหมือนหนุ่มมอกรุงเทพปีเบกิเชียปีเอ็มด้วยใหม่ลูกทุ่งฟังไม่เป็นจริงๆดาวชอบสตริงโฟร์มดกับไหมอยากไปเมืองทองธานีดูอะคาเดมี่แฟนตาซีก็มีแต่สีสันลูกน้อยโปรไฟล์คัมมอนลูกเพลงนี้หมดยังหมดยัง
อืมอร่อย สวยขึ้นด้วย โห กินเกี๊ยวอะไรสวยขึ้น บ้าไปแล้ว มีแต่กินแล้ว อร่อย เพราะว่า ไม่มีสารเคมี ไม่มีสารพิษอะไรเลย หมูเด้งไม่ได้ใส่สารเด้งอะไรเลย
เซ็นทรัลโรบินสันเดอะมอลล์เซเว่นบิ๊กซีไม่มีที่บ้านหนองใหญ่มีแต่ตลาดนัดของโถงไร้รสนิยมดาวรับไม่ได้เสื้อยืดตัวร้อยเก้าเก้าไม่รู้ว่าเขา